เอ้า เพิ่งทำไปไม่ใช่เหรอ
เพราะกิ้งกือตัวเดียว
ได้เวลาเลแม็ก เข้มเต็ม max หอมเต็ม max กรอบเต็ม max อร่อย max เลแม็กซ์สี่รสลองเลย สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การเสียวฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสียวฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
ที่โตโยต้าเรามุ่งมั่นในการแก้ปัญหา ซี โอ ทู ทุกสิ่งที่เราทำจึงต้องลดการปล่อย ซี โอ ทู ให้ได้มากที่สุด มาลดเปลี่ยนโลกให้สมดุลไปกับเรานะครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน ถ้าคุณเสียเหงื่อ เราคือทีมเดียวกัน ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก
ถ้าชอบอากาศเย็นแต่กลัวผิวแห้งเสียแบบนี้ วาสลีนให้คุณได้เต็มที่กับชีวิตไม่ต้องกลัวผิวแห้งเสีย ใหม่วาสลีน Deep Restore พร้อม Ceramide Booster ให้ผิวดู strong ชุ่มชื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผิวดีชีวิตก็สุด
ตื่นตีสี่ไปถ่ายโฆษณา ถึงเวลา Fisherman's Friend Sugar Free Mint เข้ม เย็น สดชื่น Fisherman's Friend จากอังกฤษ
คุณเห็นอะไรในอาหารบ้านๆจานนี้ เห็นความทรงจำ ความรัก ความเข้าใจ โรซา ห้าสิบ ปี เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ อืมทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
เช้าเช้าเช้ามื้อเช้า เช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วนี้ประโยชน์ไม่เบาแค่คู่มื้อเช้าได้โปรตีน สี่พัน มิลลิกรัมเรียกว่าโดน มีโมมีนมโกโก้ ได้ประโยชน์เต็มๆ อร่อยไมโล three in one ทุกเช้า หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้องการนิเย่ Light Complete Booster Serum เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งเฉลี่ย แปด ชิ้นในทุก หนึ่ง นาที เพราะมีวิตามินซี booster สามสิบ เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำใน สาม วัน ต้องเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งแบบซองแค่ ยี่สิบเก้า บาท
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ซอฟทุกใสสบายเหงือกช่วยขจัดคราบพลักต้นเหตุหินปูน หรือจะซอกซอนลึกถึงสิ่งที่ในสุดก็มั่นใจ สะอาดลึกถึงร่องเหงือกแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น Soft and Slim แพ็คสามแถมหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ให้ทุกเส้นทางอยู่ในการควบคุม ปกป้องรอบคัน ทุกเสี้ยววินาที ให้คุณไม่พลาดทุก moment ในชีวิต Your Intelligent เอส ยู วี ใหม่ Haval Jolion
นี่คือการวัดพลังกันระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์ อึดทนนานกว่าถ่านธรรมดาถึงสิบเท่าต้องถ่าน Panasonic Alkaline
Panasonic
ก่อนอื่นขอถามก่อนรัดไหม
มันโดนงูรัดหายใจไม่เคยออก
พี่สงสารหนูเหอะบอกมาเลยเฮ้ย
เขามีวิกแสดงว่าเขาเปลี่ยนทรงผมบ่อยสิบนาทีได้เงินร้อยล้านพิมรี่พายครับ
จริงเหรอ
ทฤษฎีเยอะทฤษฎีของคุณมีชื่อว่า
ทฤษฎีแบบวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน
ว่าไว้อย่างไรครับน้องพี่
เขาบอกทำแก้วมันเป็นงู
แท็กซี่ไว้
กลับมาก่อน
ในร้องข้ามกำแพง
สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่จะทำให้คุณใจละลาย ลินเดอร์โดย master chef ของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
ยกระดับชีวิตของคุณให้ smart ยิ่งขึ้นด้วยไฮเออร์
Ever since I was a child. Happy birthday!
เพราะการใช้ชีวิตของคุณคือแรงบันดาลใจของเรา
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มเต็มเหนียว เมื่อช่วงที่แล้วเงาปริศนาหมายเลขสอง